ไปไหนต่อไปอีกเอาเอาไปต่อไปต่อโอเคไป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  โอ้ ตึ๊ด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  ไปไหนต่อครับทีนี้ถึงแล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่อครับ ไปอีกเหรอยังไปอีกโอ้ไปอีกไปอีก ตึ๊ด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  ตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง ตึ๊ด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 ถึงแล้วไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อ เฮ้ย ไปไหนต่อล่ะ ไปต่ออีกเหรอไปอีกเหรออ่ะไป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  เอาทำไมนั่งเอียงงั้นลูกเอาดีๆนั่งดีๆ เดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ เอาขาขึ้นก่อนครับขาขึ้นก่อน เอาขาขึ้น ขึ้นมาเออเออ สบายเนาะ <laughs> จับดีๆนะจับดีๆนะ <laughs> อ่ะพอละถึงที่ละลุกขึ้น เออเก่ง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  อ่ะจะขับเอง เดี๋ยว อ่ะ เอาเลยครับไปจะไปไหน ไป ชนลูกชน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  อืม ครับ โอ้ยเกือบโดน อืม ก็เอ้ย ฝนตกอีกแล้ว กัปตันหิวข้าวไหมลูก กินก๋วยเตี๋ยวไหม มัมมัมไหมลูก ไปล้างมือกินข้าวเอ้ยกัปตันไปเก็บของก่อนสิลูก นู่น ยังไม่เก็บเลย โอ้ยเก็บก่อนลูกเดี๋ยวพ่อว่า เก็บของใส่กล่องก่อนนะคนเก่งเร็ว เก็บใส่กล่องก่อนเร็ว ใส่กล่องก่อนลูกไปเร็วไป เก็บของใส่กล่องก่อนเนาะ ไม่ใช่กล่องนู่นกล่องนู่นกล่องนู่น ไปไปเก็บก่อนปะ เก็บก่อนปะเก็บก่อนปะเก็บก่อน ปะไปเก็บก่อนปะเก็บใส่กล่องก่อน มา มาได้ลูกมา เก็บของใส่กล่องก่อนนะครับคนเก่งเนาะ เดี๋ยวพ่อมาเห็นพ่อจะบอกว่าโอ้บ้านรกพ่อจะว่าบ้านรก อืมมาเก็บของใส่กล่องก่อนเนาะ ครับอืมไปไปมาเก็บก่อนเก็บก่อน อืม มาเก็บก่อน เก็บก่อนนะลูกนะเก็บก่อนเก็บใส่กล่องเลยเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมก่อน เออเก็บใส่เหมือนเดิมก่อนเร็ว เก็บใส่เหมือนเดิมให้พ่อก่อน อืม ใส่อีก เออกดลงไปกดลงไป กดลงไปอีก อืมกดลงไปอย่างนั้นแหละ อืม กดลงไปกดลงไปเออเก็บซะลูกเดี๋ยวพ่อมา พ่อจะว่าบ้านรก อืมเก็บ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 เก่งมากเก่งมาก อืมโอ้ต้องเก็บอย่างนั้นด้วยเหรอใช่ต้องกดก่อนโอ้ต้องกดด้วยโอ้กดกดด้วยต้องกดด้วย อืม กดลงไปด้วยเหรอ โอ้ ต้องกดด้วย โอ้ อีกนิดนึง อีกนิดนึง กดอีกนิดนึงครับ เออ หมดยัง อืม เดี๋ยวให้เดี๋ยวแม่ช่วยเนาะ โอ้ ช่วยกัน ช่วยกัน เออ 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 อืม เอามาอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหมลูก มาอีกไหม เอามาอีก มาอีก มา แม่ช่วยกด ช่วยกด เอาอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหมครับ มีอีกไหม นู่น นี่นี่ กัปตันนี่ อืม เก็บมา อืม มา ครับ นั่นไงถุงนึง เอาถุงนั้นมาด้วยนะ เออ นั่นแหละ ครับ เก็บให้หมดเลย เออ เก่งมาก เก่งมาก มาใส่เข้า ทีนี้บ้านก็สะอาดแล้ว โอเค บ้านสะอาดละ อันนั้นใช่ไหม นั่นด้วยเหรอ นั่นก็ใช่เหรอลูก อ่า มาใส่ อ่ะ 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 เออ อันนั้นก็ใช่ เออ อันนี้ก็ใช่นี่หว่า อ้าว แปลว่านั่นก็ใช่สิ อืม โอ้โห โอ้ เออ ได้จริงๆด้วย อืม อ่ะ ตบมือให้ตัวเอง ทำถูกต้องแล้ว ตบมือ ยกขึ้นตรงนี้ ยกไว้ตรงนี้ ยกขึ้น ยกขึ้นสองมือ <laughs> เก่งครับ เก่ง ไป ทีนี้ไปล้างมือกินข้าว เก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวแม่จัดการเอง อ่า ตบมือตัวเอง ตบมือตัวเองก่อน ตบมือตัวเอง ทำความดีเสียตบมือตัวเอง เอ้ย ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ ไม่จะวางกล้องแล้วครับ หอมแก้มจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกัปตันมองตัวเองไม่เจอหรอก พ่อแม่ใช้กล้องหลัง เดี๋ยวแม่ใช้หนู เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดู อ่ะ สวัสดีครับ